เพื่อนๆรู้จักเทศกาลเชงเม้งกันบ้างไหมครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเชื้อสายจีนก็คงจะรู้จักเทศกาลนี้เป็นอย่างดีนะครับแต่สำหรับคนไหนที่เป็นไทยแท้ 100% ก็อาจจะยังไม่เข้าใจเทศกาลเชงเม้งก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลครับที่ลูกหลานทุกคนภายในบ้านจะมารวมตัวกันเดินทางไปที่หลุมฝังศพของบรรพบุรุษเพื่อไปทำความสะอาดและก็ไหว้เคารพสักการะโดยจะถูกจัดขึ้นปีละ1ครั้งด้วยกันถือเป็นเทศกาลสำคัญของคนไทยเชื้อสายจีนเลยครับประสบการณ์ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้นเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งครับ ซึ่งผู้ชายคนที่ถ่ายทอดเรื่องราวให้ฟังนั้นเป็นลูกชายคนโตของบ้าน เขาบอกว่าหลังจากที่ไปเชงเม้งมาแล้วครอบครัวของเขาได้พบเจอกับเรื่องราวบางอย่างที่ดูไม่ปกติเป็นประสบการณ์สุดหลอนที่อธิบายไม่ได้และพูดถึงที่ไรก็ทำให้ขนลุกได้ในทุกครั้งเพื่อนๆคนไหนที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนอยากให้ฟังเรื่องนี้กันให้ดีครับ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเพื่อนๆก็เป็นได้ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณนนท์เป็นประสบการณ์โดยตรงที่เกิดขึ้นกับเขาและครอบครัว คุณนนท์เล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ3ปีก่อน ในตอนนั้นคุณนนท์ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดา ที่ใช้ชีวิตเร่งรีบไปวันๆ และในทุกๆปีช่วงเชงเม้งคุณนนท์จะเดินทางกลับบ้านที่สมุทรปราการ ใช้เวลาช่วงวันหยุดยาวกับครอบครัว และเดินทางไปทำพิธีไหว้บรรพบุรุษที่สุสานแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี มันเป็นประเพณีที่ทำกันมาโดยตลอดตั้งแต่ที่คุณนนท์จำความได้แล้วครับ ซึ่งปีนั้นก็เหมือนกันกับทุกครั้ง จะแตกต่างกันออกไปก็ตรงที่ว่านัท น้องชายคนเล็กของครอบครัวได้เดินทางไปด้วยเป็นครั้งแรกนัทเป็นเด็กผู้ชายวัย9ขวบที่ฉลาดช่างสังเกตและมีอัธยาศัยดี เป็นคนไม่ค่อยกลัวอะไร และด้วยความที่นัทเป็นลูกคนเล็กของครอบครัว เขามีอายุห่างจากคุณนนท์มากถึง16ปี ทำให้คุณนนท์รู้สึกเป็นพี่ชายที่ต้องคอยดูแลและเอาใจใส่น้องชายคนนี้เป็นพิเศษ ตลอดทางระหว่างที่นั่งรถเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรี นัทเองดูตื่นเต้นมากๆเลยครับ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ไปสุสานใหญ่ ที่ครอบครัวไปไหว้อากงอาม่ากันทุกปี เขาถามกับคุณนนท์ตลอดทางครับว่าที่นั่นเป็นยังไงมีอะไรบ้าง ซึ่งคุณนนท์เองก็พยายามบอกเล่ารายละเอียดทุกอย่างให้กับน้องชายฟัง ว่าไปแล้วน้องชายต้องทำอะไรบ้าง และที่สำคัญคืออย่าออกไปเดินเล่นมั่วๆเพียงลำพัง ด้วยความตื่นเต้นและความไม่อยู่สุขของเขาทำให้คุณนนท์รู้ตัวเป็นอย่างดีครับ ว่าเขาเองนั้นจะต้องจับตาดูน้องชายคนนี้มากเป็นพิเศษ หลังจากใช้เวลานั่งรถประมาณเกือบ2 ชั่วโมงในที่สุดครอบครัวก็เดินทางไปถึงที่สุสานจนได้ สุสานแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เงียบสงบล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่เรียงรายไปทั่ว หญ้าขึ้นสูงบ้างต่ำบ้างตามการดูแลของแต่ละครอบครัว วันนั้นครอบครัวของคุณนนท์เดินทางไปถึงช่วงเวลาตอนสายครับ แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกอยู่เหมือนกัน เพราะบรรยากาศในตอนนั้นเต็มไปด้วยท้องฟ้ามืดครึ้มอากาศค่อนข้างจะร้อนดูเหมือนว่าอีกไม่นานฝนก็น่าจะตกเมื่อไปถึงพ่อกับแม่ก็รีบเตรียมของไหว้ทันทีครับ ทั้งสองคนดูวุ่นวายเป็นอย่างมากแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะหันหน้ามาบอกให้คุณนนท์ช่วยดูน้องด้วย ท่านทั้งสองกลัวว่านัทเนี่ยจะเดินหายออกไปแบบไม่ทันได้รู้ตัว ซึ่งคุณนนท์เองก็ทำตามที่พ่อกับแม่สั่งนะครับ เขาจับตาดูน้องแบบทุกฝีก้าว จนเมื่อเวลาผ่านไปสักพักทุกอย่างก็ดูน่าจะเป็นปกติดูน่าจะโอเคไม่มีอะไรต้องห่วง เขาก็เลยหันไปช่วยพ่อกับแม่ดูว่าตัวเองพอจะทำอะไรได้บ้าง แต่พอหันกลับไปอีกครั้งนัทก็หายตัวไปแล้วครับ ในตอนนั้นคุณนนท์ยอมรับเลยครับว่าตัวเองก็ตกใจอยู่เหมือนกัน เขาจึงรีบออกเดินหาน้องในทันที พยายามตะโกนเรียกชื่อเขาซ้ำๆและสุดท้ายก็ไปพบเจอครับ ว่านัทกำลังนั่งอยู่ที่บริเวณมุมลึกสุดของสุสานใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยร่มเงา นัทกำลังนั่งเล่นกระถางธูปที่ล้มอยู่ข้างฮวงซุยเก่าที่หนึ่ง กระถางวางตั้งเอียงทำให้ทรายกับก้านธูปเก่าๆกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมด นัทเองกำลังเขี่ยเล่นอย่างสนุกสนานราวกับว่ามันเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งของเขา คุณนนท์เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปดุน้องในทันที มันทำให้นัทตกใจแล้วก็รีบวางของทุกอย่างที่มีอยู่ในมือ นัทได้บอกกับคุณนนท์ว่าเขาเองไม่ได้ตั้งใจครับ พอดีเดินผ่านมาแล้วก็เห็นว่ามันล้มอยู่แล้ว นัทพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเศร้า เมื่อเห็นแบบนั้นคุณนนท์ก็เลยไม่ได้ต่อว่าอะไรต่อนะครับ เขารีบยกกระถางธูปขึ้นมาแล้วก็วางคืนไว้ที่เดิมแบบลวกๆหลังจากนั้นก็รีบจูงมือนัทกลับไปหาพ่อกับแม่ ในใจตอนนั้นเขาเองไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นช่วงเวลากลางวันแสกๆรวมถึงสิ่งที่น้องทำลงไปก็ดูไม่ใช่จะเรื่องใหญ่อะไรมากมาย คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอก แค่เป็นเรื่องเด็กซนที่ไปยุ่งกับข้าวของคนอื่นเพียงเท่านั้น หลังจากเสร็จพิธีการทุกคนก็ช่วยกันเก็บข้าวของขึ้นรถ แวะทานข้าวที่ร้านอาหารหลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านในทันที บ้านของคุณนนท์กับครอบครัวตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ เป็นบ้านสองชั้นในหมู่บ้านจัดสรรทั่วไป ชั้นล่างเป็นห้องรับแขกมีประตูหน้าบ้านที่ติดอยู่กับถนนในหมู่บ้าน ชั้นสองเป็นห้องนอนจำนวน3ห้อง มีห้องพ่อกับแม่ห้องของคุณนนท์แล้วก็ห้องของนัทที่เป็นน้องชาย ซึ่งบ้านนี้พ่อกับแม่ต่างสอนลูกทั้งสองคนให้แยกนอนด้วยตัวเองเป็นเรื่องปกติครับ หลังจากที่เดินทางกลับมาจากชลบุรีทุกอย่างก็ดูจะเป็นปกติ จนกระทั่งคืนวันต่อมาเรื่องบางอย่างก็เริ่มเกิดขึ้น ช่วงหัวค่ำของวันนั้นเวลาประมาณ 6 โมงเย็นกว่าๆระหว่างที่คุณนนท์กำลังนั่งดูทีวีอยู่ สายตาก็ได้สังเกตเห็นว่าอยู่ดีๆนัทก็เดินออกจากบ้านไปหยุดอยู่ที่หน้ารั้ว เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นไม่ขยับตัวเหมือนกำลังจ้องมองอะไรบางอย่างอย่างตั้งใจ ด้วยความสงสัยทำให้คุณนนท์รีบเดินตามออกไปทันทีครับและถามกับน้องชายว่า นัท มองอะไรอยู่อะ นัทเองถึงกับสะดุ้งครับเหมือนว่าเขากำลังเหม่อ เขาชี้มือไปที่หน้าบ้านและบอกกับคุณนนท์ว่า มองพี่คนนั้นไงเขามายืนอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว คุณนนท์เองก็มองตามมือของน้องไปแต่สิ่งที่เห็นมันทำให้เขาต้องแปลกใจไปมากกว่าเดิม เพราะว่าที่หน้าบ้านว่างเปล่าไม่มีคนยืนอยู่ตรงนั้นแต่อย่างใด เห็นแบบนั้นเขาก็เลยดุน้องออกไปครับบอกว่าอย่าพูดมั่วซั่วไม่เห็นมีใครเลย นัทเองก็ทำหน้างงๆแต่ก็ไม่ได้พูดโต้ตอบอะไรกลับมา และสุดท้ายก็ยอมหันหน้าเดินกลับเข้าบ้านไป ในตอนนั้นคุณนนท์บอกว่าตัวเขาเองไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ รวมถึงไม่ได้ติดใจอะไรด้วย คิดว่าเด็กก็อาจจะเล่นตามประสา แต่เรื่องแปลกๆมันไม่ได้จบแค่เพียงเท่านั้นสิครับ เพราะในคืนวันต่อมากลางดึกคืนนั้น คุณนนท์ยังไม่เข้านอนเพราะว่าเขากำลังนั่งเล่นเกมโปรดที่คอมพิวเตอร์ภายในห้องของตัวเอง ในจังหวะหนึ่งที่เกมกำลังเงียบเสียงลงพอดี ทำให้คุณนนท์ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นที่หน้าบ้าน เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงประตูหน้าบ้านกำลังถูกปลดล็อกกลอน ตามมาด้วยเสียงเปิดออกไป เสียงนั้นดังชัดเจนอยู่ในความเงียบสงัดของตอนกลางดึก ด้วยความหวาดระแวงทำให้คุณนนท์ตัดสินใจหยุดเล่นเกมครับ เขาเปิดประตูห้องนอนแล้วก็เดินลงไปดูที่ด้านล่าง ตอนที่ลงไปเขาก็เห็นว่าประตูหน้าบ้านเปิดแง้มอยู่นะครับ และได้เห็นนัทที่กำลังยืนอยู่ที่หน้าประตูรั้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆเลย คุณนนท์จึงรีบเดินเข้าไปหาน้อง พยายามสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ออกมานอกบ้านในเวลาตอนนี้ทำไม นัทเองที่อยู่ในอาการสลึมสลือเหมือนคนกำลังละเมอครับ ค่อยๆหันหน้ามามองแล้วก็พูดกับเขาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า พี่เขามาหาผม เขาบอกให้ผมออกไปเล่นด้วย คำตอบนั้นทำให้คุณนนท์ขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ เขากวาดสายตามองไปรอบๆ แต่ได้พบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครยืนอยู่ที่ด้านนอกแต่อย่างใด เมื่อเห็นแบบนั้นคุณนนท์จึงรีบคว้าแขนน้องชายและดึงกลับเข้าไปในบ้านทันที นัทเองก็เดินตามเข้ามาอย่างไม่ขัดขืน แต่ดูเหมือนสติจะไม่อยู่กับตัวสักเท่าไหร่ เช้าวันต่อมาคุณนนท์ตัดสินใจนำเรื่องราวที่เขาได้พบเจอไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟังนะครับ แต่ท่านทั้งสองก็ไม่ได้พูดหรือว่าแสดงปฏิกิริยาอะไรมากมาย คงจะคิดว่าเป็นเรื่องของเด็กที่น่าจะคิดกันไปเองมากกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้คุณนนท์เริ่มรู้สึกกลัวแล้วครับ และหลายวันต่อมาพฤติกรรมของน้องชายก็เริ่มที่จะหนักมากขึ้น เขาจะเดินไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านในตอนกลางวัน ทำท่าทำทางเหมือนกำลังพูดจากับใครสักคน บางครั้งก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และมีอยู่หลายครั้งที่ดูรำคาญและอยากจะไล่ใครสักคนออกไปไกลๆ ซึ่งท่าทางแปลกๆของน้องชายทำให้พ่อกับแม่เริ่มที่จะสงสัยด้วยเช่นเดียวกัน แต่พวกเขาก็ยังคงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่งครับ วันที่คุณนนท์ได้พบเจอเข้ากับตัวเอง ช่วงกลางดึกของวันนั้นเป็นวันที่คุณนนท์ยังไม่ได้ขึ้นนอน เขากำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องรับแขกชั้นล่าง แล้วอยู่ๆก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นที่รั้วหน้าบ้าน เป็นเสียงเหมือนมีใครบางคนกำลังพยายามที่จะเปิดรั้วเข้ามา คุณนนท์จึงแอบมองผ่านหน้าต่างออกไป มันทำให้เขาได้เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่ด้านนอกรั้ว เขายืนจ้องมองเข้ามาภายในบ้าน แต่งกายด้วยเสื้อยืดสีซีด หน้าตาเรียบเฉย แต่สายตาดูแข็งทื่อ ภาพที่เห็นทำให้คุณนนท์ตกใจ คิดว่าเป็นโจรอย่างแน่นอน เขาไม่รอช้า รีบวิ่งออกไปที่หน้าบ้านทันที พยายามแสดงให้คนแปลกหน้าได้รู้ว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่ และพร้อมที่จะดูแลทรัพย์สินของตัวเอง แต่หลังจากที่เปิดประตูออกไป สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้ามันทำให้เขาต้องตกใจไปมากกว่าเดิม เพราะว่าที่หน้ารั้วว่างเปล่า ผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าหายไปตอนไหนและหายไปได้อย่างไร ซึ่งด้วยความที่บ้านของเขาตั้งอยู่ท้ายซอย การที่จะหลบหนีออกไปได้นั้นคือต้องวิ่งย้อนออกไปทางเดิม ไม่ว่ายังไงคุณนนท์ก็ต้องเห็นเขาอย่างแน่นอน เขาเองอยากจะจับโจรให้ได้คาหนังคาเขา คุณนนท์จึงรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้านและเปิดกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านดูในทันทีแต่ภาพที่บันทึกไว้ได้มันน่าแปลกไปมากกว่านั้นอีกครับ เพราะว่าวิดีโอไม่สามารถบันทึกภาพของผู้ชายคนนั้นไว้ได้เลย มีเพียงแค่รั้วว่างเปล่ากับเวลาที่เดินผ่านไปเรื่อยๆ คุณนนท์แน่ใจครับว่ามันไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้อย่างแน่นอน ทำให้เช้าวันต่อมาเขาจึงตัดสินใจนำเรื่องที่เกิดขึ้นไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง ซึ่งดูเหมือนว่าคราวนี้พวกท่านก็เริ่มที่จะเชื่อแล้วครับ เพราะว่าพ่อเริ่มได้ยินเสียงนัดพูดคนเดียวบ่อยขึ้น รวมถึงแม่ที่ฝันแปลกๆฝันซ้ำๆ ฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งมายืนร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้าน มันเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆครับว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติอย่างแน่นอนณวินาทีนั้นคุณนนท์นึกออกเพียงเรื่องเดียว คือเรื่องกระถางธูปที่น้องชายเล่นอยู่ที่สุสาน เรื่องนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีอะไรบางอย่างตามครอบครัวของเขามาจริงๆทั้งสี่คนจึงตัดสินใจพากันกลับไปที่ชลบุรีอีกครั้ง คุณนนท์พานัทไปที่ฮวงซุยเดิมที่น้องไปนั่งเล่นอยู่วันนั้น พ่อกับแม่ได้นำอาหารผลไม้น้ำชาและได้มีการจุดธูปไหว้เพื่อตั้งใจขอขมาอย่างจริงจัง ขอให้ดวงวิญญาณทั้งหลายไม่ตามน้องชายกลับไปที่บ้านอีก หลังจากเสร็จสิ้นพิธีในวันนั้นนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเรื่องแปลกๆก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาอีกเลย นัทไม่เคยพูดคนเดียวไม่เคยเล่นคนเดียวและไม่เคยออกไปยืนที่หน้าบ้านอีกเลย เหตุการณ์ทุกอย่างเงียบหายไปเหมือนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น และมันก็เป็นประสบการณ์สุดหลอนที่คอยย้ำเตือนพวกเขาเป็นอย่างดี ว่าต่อไปนี้อย่าไปทำอะไรแปลกๆในสถานที่ที่ไม่ควรทำอีกเลย และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณนนท์มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าเรื่องราวของคุณนนท์โดยเฉพาะเรื่องที่เกิดขึ้นกับนัทเนี่ยถือว่าร้ายแรงพอสมควรเลยนะครับ สำหรับเด็กคนหนึ่งที่อาจจะไปเล่นโดยที่พวกเขาไม่รู้มาก่อนและไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันเกิดขึ้นแล้วการที่มีดวงวิญญาณตามกลับมาที่บ้านทำให้ทุกคนในครอบครัวได้พบเจอกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ฟังแล้วขนลุกตามได้อย่างไม่ยากเย็น ซึ่งเรื่องนี้ก็ให้คติสอนใจได้เป็นอย่างดีนะครับว่าบางครั้งการที่เราเข้าไปในสถานที่แบบนี้แล้วควรจะต้องให้เกียรติสถานที่ไม่ทำอะไรที่ดูผิดปกติและดูผิดมารยาทมากจนเกินไปนะครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์ที่น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ